สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show ที่นี่ Speed Channel Thailand นะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะชมทางกล่องในรูปแบบไหนของทาง True Vision นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถชมรายการ Race Show ของเราได้ ตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะครับ รายการของเรามีการ rerun กันทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน ตอนนี้อย่างเช่นทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งเป็นเวลา real time นะครับ ทุกวันศุกร์แน่นอน prime time แบบนี้ และกลางคืนนะฮะหรือเช้าตรู่วันเสาร์ก็จะเป็นทั้งเวลาตีสามถึงตีสี่รวมถึงวันเสาร์ตอนประมาณสายๆนะฮะก็จะเป็น สิบเอ็ดโมงตรงถึงเที่ยงตรงนั่นเองนะครับกับ Race Show ของผมนะครับวันนี้พิธีกรร่วมเดี๋ยวจะไปร่วมในรายการนะฮะมีคุณบิโยธินนะครับแล้วก็คุณชาชาพัสสิตาพักไพบูลย์นั่นเองนะครับรายการของเราทำมาเกือบ สี่ ปีแล้วนะฮะให้คุณผู้ชมได้ชมคอนเทนต์แปลกใหม่ มีทั้งความเร็วไปเที่ยวเมืองนอกบ้าง มีเกร็ดสาระความรู้และไม่น่ารู้บ้างนะครับนี่แหละฮะสไตล์ของรายการ Race Show ของเรา คุณสามารถติชมหรือว่าชมเทปย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ race show ที วี ดอท คอม นะครับหรือทาง Facebook ที่ facebook dot com slash race show dot tv นะเอาละครับในวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมไป อยู่ในโลกของความเร็วนะครับเรามีการรวมตัวกลุ่มทั้งซุปเปอร์คาร์และซุปเปอร์ไบค์นะฮะแต่ว่าฝนตกนะครับเขาบอกว่า biker เนี่ยถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเขาจะมีสโลแกนว่าอยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนนะครับแต่พอคนกรุงเทพพอฝนมาเก็บรถนะครับทริปนี้ก็เลยมีผมและไม่กี่คันนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องบอยแล้วก็เพื่อนเขาอีกสองคนนะครับที่เป็นกลุ่ม biker ที่ราชบุรีนะครับบ้านโป่งนะฮะอุตส่าห์ขี่จากบ้านโป่งมาหาผมที่ทองหล่อนะครับเพื่อจะไปซัด ไปสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ขับกับบ้านโป่งนะครับเนี่ยนะฮะ biker ตัวอย่างนะครับซึ่งอยากให้ผู้ชมเนี่ย ถ้ารักที่จะขี่แล้วเนี่ยอย่ากลัวเลยครับฟ้าฝนนะฮะมันไม่ได้ผ่าใครตายนะฮะขี่ไปเถอะเอาให้มีความปลอดภัยแล้วก็ protection นะครับหมวกเสื้อถุงมือกางเกงแบบ appropriate นะครับรองเท้าดีๆโอเคคุณสามารถขี่ได้แล้วแล้วไม่ต้องจำกัด ซี ซี นะครับแน่นอนจะพาไปซัดนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมีรถยนต์อีกสองสัญชาติเช่น Chevrolet Camaro นะครับเครื่องถึง เจ็ดพัน ซีซี นะครับและ Porsche เก้าเก้าเจ็ด Turbo โคตรแรงนะฮะเดี๋ยวจะไปซัดกับ เอส อาร์ อาร์ ผมนะฮะบอกได้เลยว่า speed ผมยัดไปกว่าสามร้อยนะครับอันนี้อีกหนึ่งช่วงพาไปที่อู่ Driver Motorsport นะครับที่พี่เหน่ง Driver ที่เป็นอาจารย์ของหลายๆท่านนะครับเป็นคนทำรถแข่งเป็นคนทำรถโปรเจกต์ปั้นทั้ง Rolls Royce นะฮะ Lamborghini Countach Ferrari หรือจะเป็นรถ Retro รถเก่าทั้งหลายเนี่ยพี่เหน่งสามารถทำได้หมดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าในโปรเจกต์ที่อู่เขามีอะไรบ้างรวมถึงจักรยานวินเทจที่เขาสะสมและทำการค้าขายอยู่ตอนนี้กับสามย่าน Bicycle เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันนะฮะตอนนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมเนี่ยไปชมสนามเทพนครของเราว่ามีการจัดการแข่งขันอะไรนะฮะรวมถึง ไฮไลท์ของรายการและสกู๊ปของลูกค้าหลายๆท่านครับ
ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของเลสของเรานะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือนี่ครับ Hard Wax ยี่ห้อเลสแมนเช็ดเลยครับ ลองให้ท่านผู้ชมดู ง่ายๆครับ ง่ายๆ แค่เช็ดลงไป นี่คือความต่างก็คือ เนื่องจากตัวยาเนี่ยปกติมีปริมาณของแว็กเนี่ยสูงมาก แล้วก็การผสมอะไรก็แล้วแต่อยู่ในกรรมวิธีที่เราควบคุม แล้วเราถึงกล้าการันตีได้ว่าเงาจริง ๆ แล้วก็หอมจริงๆ ท่านผู้ชมครับ Hard Wax ครับกับผลิตภัณฑ์ที่ดี ซื้อวันนี้แถมคนเช็ด เบอร์ด้านล่างครับถ้าสนใจ ไอ้วุฒิ ครับ ไปจ้างพิตตี้มาล้างรถให้พี่ เดี๋ยวพี่จะถ่ายงาน เดี๋ยวไปดูพิตตี้นิดนึงพิตตี้พิตตี้พิตตี้ ท่านผู้ชมครับเลสแมนพรีเมียมแชมพูเงางามกว่าที่คิดครับ
เลสแมนซุปเปอร์คาร์พรีเมียมแชมพูพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายเพียง เจ็ดร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ที่พรหมนิมิตนะฮะพี่โต้งกนกเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมงคลนะครับและตอนนี้ร้านยิ่งมงคลเข้าไปใหญ่
อ่ะ ครับ
นะฮะไม่มีปลิงดูดเลือด
ใช่ครับติงไปเรียบร้อยหมดแล้วฮะ
แล้วโอ้ยอดขึ้นด้วยแถมงานเนี้ยบแล้วก็รับรถลูกค้าและดูแลได้อย่างทั่วถึง
แทชูเลย ใช่
นะฮะ
ตอนนี้ดูแลเองทั้งหมด
ดูแลเองทั้งหมดด้วย
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
อืมข้างหลังเนี่ยนี่คุณผู้ชมเห็นนะฮะคันนี้ทำอะไรครับเจ้า
ครับ
Honda คันนี้
ฮอนด้าคันนี้เบียดฟุตบาทมาฮะ
ล้อเบียดฟุตบาท
แหกมา
ง่ายๆเลยขั้นตอนการซ่อมคือทำขอบให้สวยงามกลึงใหม่
ใช่ฮะ ก็กึ่งใหม่ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี กึ่งฮะ
อืม
อันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรเป็นแผลตื้นๆ
ครับ
ซี เอ็น ซี เนี่ยถ้าแผลตื้นๆเนี่ยเคลียร์ได้เลย
ทำไมพอรถ Honda คุณไม่เดินไปดูเลยคุณมองแหยงๆไกลๆ ฮะ
อะไรไม่ใช่มันร้อนค่ะมันร้อน
อ๋อมันร้อนก็เลยไม่อยากเดินไปนะฮะพอเป็นเล่เออล้อก็สวยนะ
เอาแต่ร้อนมันสวยจริงอันนั้นร้อยยี่สิบ
Honda เออเออร้อนร้อน
นั่นน่ะสิเนาะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มาเอ้ยร้อนเล็กน่ารักจัง
ซ่อมนานไหม
อันนี้เหรอฮะ
ครับ
สองชั่วโมงเสร็จ
สองชั่วโมงเสร็จราคา
ราคาวงละเจ็ดร้อยสำหรับคันนี้ที่ทำเนี่ยวงละเจ็ดร้อยบาท
ครับ อืมแต่ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ราคาตามนั้น
ก็ว่ากันไปแล้วก็ความยากง่ายก็แตกต่างกันไป
อืมนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะฮะรวมถึงนี่เสร็จ
ฮะ
finishing ละ
ครับ
นะนะฮะดูซิว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
What's up? What's up? What's up? They only love you when you're on. They only love you when you're on. The only other time is when you're gone. They only love you when.
พี่โต้งครับเนี่ยทำเนี้ยแบบนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้ตัดต่อไปเรียบร้อยเนี่ยนะฮะพี่โต้ง
ค่ะ
ฝากเบอร์คุณผู้ชมหน่อยฮะ
ครับก็เบอร์ที่ร้านนะฮะศูนย์ สอง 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 หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม สอง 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 หก สี่ สาม สามแล้วก็เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สามสามสามครับ
สามสามสามนะครับผม
ไม่มีแต่สาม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 
นะเลขลัคกี้นะฮะกับพรหมนิมิตนะครับตั้งอยู่ที่วงเวียนยี่สิบสองทำงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำจนหงอกเลย
ยิ่งรายรายการเราด้วยคุณสามารถดูย้อนหลังดูทุกเคส
ครับ
ที่เป็นไปได้ ก็สามารถดูได้เพราะซ่อมได้ทุกอย่าง
ค่ะ
รถคุณชาก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก
หลายหลายรอบแล้วด้วย
นะฮะ หลายรอบแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตมารบกวนอีก
นั่นน่ะสิ <laughs> ได้เลยฮะยินดีจ้ะ
วันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ